หมายถึงผู้กำกับ
ตำรวจบางละมุง จับสาวไม่ตรงปก
ด้วย
ขโมยบัตรคนจีนรูดซื้อทอง
นางสาวดารินรัตน์ หิรัญอภินันท์
จากประเด็นนายหมูตี้หุย
คือตัวเรา
อายุ 33 ปี
ก็คือ
สัญชาติจีน เข้าแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางละมุง
ยืนยันคือตัวเรา
ว่ามีสาวไทยซึ่งรู้จักผ่านแอปพลิเคชัน WeChat
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิด ฐานลักทรัพย์
ได้นำบัตรเครดิตรูดซื้อสร้อยคอทองคำ
เอาไปเสียซึ่งสิ่งสถานใดของผู้อื่น
จำนวน 2 เส้น
ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นซึ่งได้ออกให้แก่ผู้อื่น
มูลค่า 32,815 บาท ก่อนที่นางสาวพลอย นามสมมุติอายุ
ใช้โดยมิชอบ
31 ปี
เพื่อใช้ประโยชน์ในการชำระ
บุคคลที่ถูกพาดพิงและกล่าวหา
ค่าสินค้า
จะเข้าร้องขอความเป็นธรรม
ค่าบริการหรือ
กับเพจสายไหมต้องรอด
หนี้ทดแทนการชำระ
เพื่อขอความเป็นธรรม
ด้วยเงินสด
จนถึงขั้นไปออกรายการทีวีชื่อดังมาแล้ว
หรือใช้เบิกของ และทางที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน
ซึ่งฝ่ายหญิงยืนยันว่า ที่มีการเอาคลิปภาพกล้องวงจรปิด และข้อมูลไปเสนอข่าวบางส่วนไม่ได้เป็นความจริง
เป็นนี้คือสั่งตำรวจ ว่า นางสาวดารินรัตน์หิรัญอภินันท์
ล่าสุดเช้าวันนี้ 27 มีนาคม 2567 พันตำรวจเอกนาวิน
ได้ หรือน่า จะได้ทำกระทำความผิดอาญาซึ่งมีโทษ
สินธุรัตน์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางละมุง
จำคุกสูงเกิน3 ปี
สั่งการให้ชุดสืบสวน นำโดยพันตำรวจโทกรพงศ์ สุขวิสิทธิ์ รองผู้กำกับสืบสวน ได้นำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ 80 ซอยจรัญสนิทวงศ์ 96/1 แขวงบางอ้อ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร เพื่อค้นหาพยานหลักฐานต่างๆ พร้อมจับกุมตัว นางสาวพลอย นามสมมุติ อายุ 31 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาที่ 177/2567 ลงวันที่ 25 มีนาคม 2567 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานลักทรัพย์ หลังชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางละมุง ใช้เวลาเกือบ1 สัปดาห์ เพื่อค้นหาและตรวจสอบความด้วยพยาน และหลักฐานต่างๆ จนความจริงนั้นปรากฏว่า นางสาวพลอย มีพฤติการเข้าข่ายกระทำความผิดจริง จึงทำหนังสือรายงานการสืบสวนและหลักฐาน ขอศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับ เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งสิทธิ์ต่างๆให้รับทราบ ก่อนควบคุมตัวมายังสถานีตำรวจภูธรบางละมุง เพื่อสอบสวนดำเนินคดี โดยนางสาวพลอย ยอมรับสารภาพว่า ได้ขโมยบัตรของคนจีนจริง และนำไปซื้อทองตามที่เป็นข่าว ซึ่งเธอก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น รวมถึงสิ่งที่ทำลงไป ส่วนประเด็นที่คนจีนบอกว่าเธอไม่ตรงปก เธออยากจะบอกด้วยว่า หนุ่มคนจีนคู่กรณีก็ไม่ตรงปกด้วยเช่นกัน News24 ชลบุรี